พารานั้นยังไหลอยู่ไหมครับ ไหลค่อนข้างดีถ้วยนี้ไม่ใช่ถ้วยเล็กๆครับถ้วยนี้2ลิตรมิสเตอร์กู๊ดบายนายขายดีอุปกรณ์เจาะยาง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา ในคอนเทนต์ที่ว่า วิธีการเจาะยางพาราหลังจากที่เรามาเปลี่ยนเป็นวิธีการกรีดยางพารานั้นน้ำยางจะออกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้กล้องกลับนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องนะฮะ เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้บรรยากาศค่อนข้างครึ้มนะครับฝนก็ ตกหย่อยๆย้อยๆมานะครับ <laughs> ในสวนยาง ที่ใช้วิธีการเจาะยางพารานะครับ ขณะนี้ได้เปลี่ยนส่วนหนึ่งนะครับที่จะทดลองดูนะครับว่าจะเป็นวิธีการกรีดยางพารานั้นน้ำยางจะออกไหมนะครับ สาเหตุนะครับเพราะว่าคนงานนั้นเขาต้องการส่วนแบ่งที่เพิ่มนะครับปกติถ้าที่สวนผมเนี่ยถ้าการเจาะยางพารานะครับผมจะให้35เราเป็นคนดูแลบริหารจัดการเรื่องเอทิลีนเรื่องหลอดเรื่องอุปกรณ์ส่วนเสียนะครับ แต่มีคนนึงนะครับผมดูแล้วเขาก็พอมีฝีมือในการกรีดยางพารานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ผมเลยให้ทดลองว่าการเจาะยางพาราแล้วเปลี่ยนเป็นวิธีการกรีดยางพาราน้ำยางจะออกไหมนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีรอยที่ ตัวเราติดตั้งกระเป๋าเห็นไหมนะ แทบจะไม่มีความช้ำอะไรเลยนะครับนี่ออกมาก็เรียกว่า ลอกเป็นปกติดีทุกอย่างนะครับผิวพรรณเขาก็ดีนะครับส่วนจนรอยๆนี่ก็คือรอยเข็มนะครับเนี่ยรอบๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็รอย ติดตั้งหัวอุปกรณ์เจาะยางพารานะครับ เมื่อลอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็เหมือน ยางที่ไม่เคยถูก เรียกว่าทำยางมาก่อนนะครับหรือว่าเจาะยางหรือกรีดยางอันนี้ก็เหมือนกับว่าต้นยางแล้วก็มียืดอายุขึ้นมาอีกนะครับ มาดูนะครับว่า น้ำยางพารานั้นยังไหลอยู่ไหมครับ ไหลค่อนข้างดีถ้วยนี้ไม่ใช่ถ้วยเล็กๆนะครับถ้วยนี้2 ลิตรครึ่งนะครับ อาจจะยังไม่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่สำหรับการ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็ใช้วิธีการกรีด โทษครับใช้วิธีการเจาะยางมาก่อนต้องใช้ ถ้วยใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งนี่เต็มถ้วยเลยบางครั้งก็1 ลิตรก็แล้วแต่สภาพสภาวะด้วยนะครับเพื่อนๆคำถามนะครับว่าวิธีการเจาะยางพาราหลังจากที่เปลี่ยนเป็นวิธีการกรีดยางนะครับน้ำยางออกไหมนะครับ น้ำยางก็ยังออกดีครับเพื่อนๆ ต้นยางไม่เสียหายใดๆครับ confirm ครับ
Okay. Yeah.